โอ้ ลมแรงครับผมตอนนี้ ลมแรงมากๆอยากจะดูอะไรครับ จะให้ นี่เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศโคกหนองนา ถ้าใครที่ยังไม่ได้ เคยรับชมนะครับลองรับชมดู ลมแรงมากครับตอนนี้ ถามได้ครับ อยากถามเรื่องอะไรพิมพ์แชทมาเลยครับ ชมบรรยากาศครับผมบรรยากาศโคกหนองนา ลองไลฟ์สดดูครับครั้งแรก วันนี้ลมแรงมากๆ บรรยากาศ โคกหนองนาโมเดลนะครับ ตอนนี้มาดู คนงานรดน้ำอ้อยอยู่ มาร่วมพูดคุยกันได้นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรแชทถามได้ ใครอยากเห็นบรรยากาศ ลองไลฟ์สดดูครับ ไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้ว อำเภอศรีเทพลมแรงมากๆครับ นี่ก็กำลัง เปิดน้ำลงบ่อ เพราะว่าบ่อน้ำมันแห้งมากครับตอนนี้ ใครอยากดูอะไรก็ แชทถามได้นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ป่าอ้อยนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศ นะครับ ก็จะเป็นพวก สวนอ้อย ตอนนี้ลมแรงมากๆครับผม ใครต้องการพันธุ์อ้อยสั่งได้นะครับ ที่สวนเรามีอ้อยเยอะมาก ที่อำเภอศรีเทพครับผม อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เดี๋ยวจะ พาชมบรรยากาศ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนอ้อยนะครับ ถ้าใคร เคยทำก็จะรู้ดีว่า บรรยากาศประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่เราตัดไปแล้ว นะครับ เราก็จะ มีการวาง วางระบบน้ำหยดนะครับ ถามได้นะครับ ใครอยากถามเรื่องอะไร ก็จะเป็นบรรยากาศ วันนี้ลมแรงครับ ลมแรงมาก ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม พามาชมบรรยากาศ นี่กำลังวางระบบน้ำหยดนะครับ ระบบน้ำหยด แปลงอ้อย เราเพิ่งตัดอ้อยไป ตัดเสร็จก็จะรดน้ำ รดน้ำรอให้มันงอกใหม่ เพราะว่าดินที่นี่มันค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็มีการเจาะน้ำประปา อยู่ใกล้เขาคังนอกไหม อยู่ศรีเทพครับ อยู่เกาะกระจัง อยู่เกาะกระจัง ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์เยอะเหมือนกันครับ ตรงนี้ พี่คนใต้อยู่ที่ไหนครับ อยู่เพชรบูรณ์หรือเปล่า พาชมบรรยากาศครับ วันนี้ลมแรงมาก ว้าว อยู่สงขลา สงขลาก็มีเพื่อนอยู่นะ มีเพื่อนอยู่ แต่ว่าเพื่อนอยู่ในเมืองครับผม ขายของอยู่ในเมือง แถวใต้เขาทำไร่อ้อยกันไหมครับ ที่คนใต้ เนี่ยครับบรรยากาศ แล้วก็จะมีการทำความสะอาดใบนะครับ อย่างดีนะ นี่ อืม ส่วนใหญ่เขาทำการเกษตรอะไรครับพี่ สงขลา ปลูกปาล์มหรือเปล่า อ๋อ ปลูกยาง ส่วนใหญ่แถวนี้เขาก็จะนิยมปลูกอ้อยกันครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีน้ำ นี่ก็ เพิ่งลองไลฟ์สดดูครับ ครั้งแรก กะไลฟ์สักยี่สิบนาที ถามได้นะครับ ใครอยากถามเรื่องอ้อย โคกหนองนา ถ้ารู้เรื่องอะไรก็จะพอมีข้อมูลก็จะตอบให้ครับผม หรือใครอยากมาเที่ยวเพชรบูรณ์ มาได้ครับ นี่ก็เป็นแปลงที่เพิ่งตัดไป ภูเขาไม่ค่อยมีนะครับ แถวเพชรบูรณ์ คือในตัวเมืองเพชรบูรณ์นะมี ขึ้นไปทางภูทับเบิกทางเขาค้อนะมีครับ แต่ว่าอำเภอศรีเทพเนี่ย ยิ่งตรงบ้านที่อยู่เนี่ยมัน มันมีแต่แต่ป่าพวกไร่อ้อยพวกนี้ครับ แต่นี่ก็ทำข้าวโพดกัน ทำข้าวโพดทำไร่อ้อยประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำเอาไว้รดอ้อย ขุดลึกเหมือนกันครับ เราก็จะมีทำโซลาร์เซลล์เอาไว้